ดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ นี่ รถแห่กลับมาแล้วพี่น้อง รถแห่ก็มาแล้วนะครับ ใช่สระปีกายแม่นะครับแม่สาปีที่แล้วครับผม สระปีที่แล้วนะครับผมนี่พี่น้องรถแห่ รถแห่มาหอดแล้วรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องเบิ้งสาพี่น้อง เพอกำลังสูบน้ำขึ้น สูบน้ำขึ้นไปทางบนพี่น้อง อีหลาอยู่ใส่อีหลากำลังมากครับผม มาน้ำก้นกันพี่น้อง นี่สาป่าเฮาพี่น้องเบิ้งสาป่าเฮา ป่าป้อนบดบดอยู่พี่น้อง รอในกลุ่มแล้วค่ะดูอาไอจับปลาเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องผู้ใดบ่เขากลุ่มพลาดเด้อ พี่น้องผู้ใดบ่เขากลุ่มมื้อนี้พลาดเด้อครับผม พลาดมากๆเลยนะครับผม เขากลุ่มนะพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องปักหมุดให้แล้วครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้า เจอกันในกลุ่มนะครับผมตอนนี้ทีมไลฟ์ถึง Channel มาถึงแล้ว ทีมไลฟ์ถึง Channel มาหอดแล้วครับผม อันนี้ยังเกาะ ถือตัว <laughs> ถือตัวบ่ายสองเดี๋ยวไปครับเจอกันครับผม เอาโคกไปตามสมตามปลาว่าขังสางนอกจวด ครบ ครบเครื่องพี่น้องมือนี้ครบเครื่อง นี่ครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ บอกแล้วว่าครบเครื่องพี่น้องมือนี้ทั้งป่าเผาทั้งตำหงวันนี้มีอ่ากิจกรรมนะครับผมแบ่งทีมแบ่งทีมจับป่าเฮ็ดกับเขาพร้อมได้พี่น้องคือจังปีที่แล้วไหมพี่น้อง พี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศแบบ แบบมวลแบบแบบบ้านๆแบบมวลๆจ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่ซีเรียสอย่างนะพี่น้องเนาะอาหารการกินเครื่องดื่มเป็นปกตินะพี่น้องเด้อ อย่าด่ามาเด้อพี่น้องครับผมพี่เบิร์ดลงจับด้วยไหมกะพี่เบิร์ดเล่นตมไม่ได้ลูกคุณแม่ไม่ให้เล่นตมเพราะว่าพี่เบิร์ดเกิดที่กรุงเทพ มวนมวนเด้อจ้าโดยแม่จะรอดูทุกคนเล่นตมกันจ้ามาเด้อค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่อันนี้เป็นเต้นกลางไว้ให้ทีมงานเฮาพี่น้องมื้อนี้ ลูกๆเสียงหมู่เข้ามาหอดแล้วเด้อ นี่ บรรยากาศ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  ท่านี่กระดังไฟแล้วบ่เนี่ย มีหอดเถียงหน้าพุ่นพี่น้องกำลังกำลังบันเลงมาลงปวงเปงขืนนะครับผมประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับแม่แม่จ๋าประมาณบ่ายสามครึ่งนะพี่น้องเด้อจะเริ่มนะครับผมประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับผมตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่พี่น้องสูบน้ำออกจากบ่อนี้ขึ้นไปบ่อนั่นเด้อพี่น้องเด้อรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ กำลังรับชมไลฟ์สดในขณะนี้นะครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างเสื้อบ่อจองตั๋วเพื่อเข้ารับชมบรรยากาศนะครับผมในวันนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบอกเลยว่า กิจกรรมเฮาแบบมวนแห้งพี่น้องครับผมเล่นตมลุยกันจับป่าพี่น้องเอ้ยเบิงเบิงสาน้ำเบิงพี่น้อง ตะมวนแทนลูกๆเสียงวิหกมาเด้อครับผมพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีนะครับผม สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดแม่แม่รอในกลุ่มนะจ๊ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผมที่พี่น้อง มอบให้ลูกหมอลำเสียงวิหกนพศกรด้วยครับเด้อโอ้ยเบิงเบิงกลุ่มนี่พี่น้อง กลุ่มนี่เพิ่นได้ยังแน่นอนนี่คุณน่ะ น่าสนุกจังเลยน่าสนุกมากครับแม่มาร์คเป็นไงบ้างวันนี้ enjoy ไหม
แม่บ่เคยมากับมาน้ำมูมาลงกิจกรรม
เออมาลองกิจกรรมวง เออไม่ได้ไปเลยรถบัสเข้าอูโอ้แต่เสียดายเถอะเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าแกล้งกันจับไปให้กับเขาพร้อมรถมื้อนี้
แมนโดยตรงเบิ่งบางที่เรามี
โอ้ย พี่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 เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ดอกหมอดอกไม้มีผ้าไปตรงไปตวงเด้
มีเหมิดมื้อนี้
มีเบิดมือมีกูแล้ว
งานประณีตเนาะงานประณีต งานประณีตเอามาจากบ้างน้ำเชี่ยวเป็นไงบ้างน้ำเชี่ยว เออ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 ต้องต้องเข้าไปรอในกลุ่มใช่ไหมเออ แอดมินส่งลิงก์ให้หน่อยครับผมรอในกลุ่มนะจ๊ะบัญชีนะลูกปักหมุดที่อ่าลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมลิงก์ที่ปักหมุดอยู่นะครับผมแม่แม่จิ้มได้เลยนะครับผม จิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมนี่พี่น้อง มองเครื่องเข้าพี่น้องมีโคกตามมาหุงมีเหมือนทุกอย่างพี่น้อง เดี๋ยวอีกบ่นานเกินรอบพี่น้องจะได้รับชมบรรยากาศนะครับผมสนุกสนานนะครับผมหมอลำล่งต่มจับป่าร้องเพลงรถแห่พี่น้องแข่งกันทำกับเขาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมในกลุ่มนะครับผมพี่น้องเขากลุ่มตอนนี้ยังทันเด้อพี่น้องครับผมเข้ากลุ่มตอนนี้ยังทันนะจ๊ะบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทีมอีหลาเด้อแอดอีหลาลองเปี้ยงไงฟังในเด้อแอดครับผมได้ฟังแท้แน่นอนพี่น้องมื้อนี้จัดเต็มบัญชีได้ลูกบัญชีบจกเสียงไม่อลังการโชว์นะครับผมนี่พี่น้องเบิ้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 ง นี่ เอ เอ พ่อ พ่อมีหยังแน่มื้อนี้มีหยังแน่
มีหลายแนวมันนี่แข่งขันประกวดปลาตัวใหญ่
เออ
อาหารแซ่บ
เออ
มันนี่มวนกบจนหอดสามทุ่มกัก
มวนแน่นอนเออ
มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เอ น้องอายมายังลูกมาแล้วครับผมกำลังมากครับผมกำลังนำกลกันมาเด้อพี่น้องอลังการโชว์รถพังโอ้เจอกันโอกาสหน้าเด้อครับเด้อเป็นตะมวนเนาะจ้าเป็นตะมวนแห้งพี่น้องครับผมห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดรับชมบรรยากาศใส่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 
ปลาคอใหญ่แปลวได้บ่นั่น
ปลาคอใหญ่พะนะตอนนี้เอายังบ่ได้เพราะเพิ่นบ่ทันเริ่มตอนนี้เขาเบิ่งซื่อๆอุ้ยอุ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ปลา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 
อุ้ยปลาคอใหญ่
ตอนนี้ตอนนี้เขาได้แต่ยืนเบิ่งซื่อ เขาจ้องเขาจอบไว้ถึงเวลาเขาต้องลุยเลย เตรียมไปเด้อเตรียมไปเด้อนี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อเอาน้องยูเรียน้องยูเรียเป็นยังไงแน่มื้อนี้
เอาไม่เห็นอย่างหน้าไปนี่
<laughs> ยังก่อ เอาเพิ่นบ่ได้แจ้งบ่
บ่ได้แจ้งเนี่ยค่ะ
<laughs>
เอาข่าวมาตรงกวนไทยหน้าไทยอย่างนี้แล้ว
เอาเขามาส่งผัวเล่มยางมาเบิ่งที่เกิดยังคืนเอาเจ้าของหน้าตัวนี้ โอ้ย
หลายแต่ละ
<laughs> ประกาศมันยังไรแต่ละปะนะ ไซมอนเป็นยังไงไซมอนมือนี้ พร้อมมากไหม
พร้อมเพื่อน
เอาเอิญพี่น้องเขากลุ่มแน่มือนี้บรรยากาศเป็นตะมวนแห้ง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องสูบปลาสูบใจหมอลำเสียงวิหกนะครับ
เออเออ อืมอืมอืม
มื้อนี้ที่เก่าเวลาเดิมของปีที่แล้ว
ใช่
เขาคุมหลายๆเด้อเขาคุมหลายๆมา
ครับผม
มาเบิ่งเด้อสมดจับไปปีปีกายนิสนะเด้อ
ปีสกายชนะปีนี้จะมาคล้องแซมบ่
ของแซมแท้
คล้องแซมเออ
เพราะว่าปีกายนี่จับปลาเด็กตัวใหญ่กว่าหมูชนะได้ที่หนึ่งเลย
เออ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 บ่แม่นไปซื้ออยู่ตลาดมาลอยปล่อยไปหู้ติเหรอ
แล้วมันอยู่หลืบได้แม่ป่า
จะว่าอีรูปเลยพี่น้องเบิ้งพี่น้องตอนนี้ขณะนี้นะครับผมกำลังสูบน้ำขึ้นจากบ่อนี้ไปใส่บ่อนู้นนะครับผมเลนตุมด้านนี้แล้วไปล่างโตสาพูนพี่น้องครับผมม้วนแท้แน่นอนพี่น้องกุ้มปิดบาราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มปิดบาราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทห้ามพลาดชมนะครับผมชอบวงนี้มากขอบพระคุณมากๆนะครับผม อยากเห็นน้องอาอาอีกบ่นานเกิดรอบพี่น้องครับผมกำลังน้ำกลนกันมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นเมิร์ดสู่กูสุคนครับพี่น้องครับผมมือนี้หมอลำเสียงของโรบสกร พักแรมนะครับผมแต่ว่าบ่เป็นพักแรมเลยพี่น้องสูบปลาพี่น้องสูบปลาสูบใจนะครับผมอยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซึ้งน้ำกับบรรยากาศที่ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งก็ว่าได้นะครับผมปีกายเข้ากลับมาได้พี่น้องปีกายเข้ามาประมาณวันที่สิบสองท่านบ้านเนาะพี่น้องเนาะปีนี้เรามาวันที่ห้ามกรานะครับผมหกเก้าเด้อพี่น้องเด้อมวนซืนโฮเซลปีที่แล้วม้วนมวนปีที่นี้ม้วนโคปีเก้าเด้อพี่น้องเด้อ มีวงไหนบ้างอาคะมีเสียงวิหคครับผมเสียงวิหคอลังการโชว์สาวน้อยละเพลินโชว์สาเกตนครศิลป์แล้วก็ อ่า ขวัญใจแฟนๆนะครับผมที่จะมารวมอันนี้มานามรุ่งครับผมสวัสดีครับเอ มาถึงแล้วมาดามรุ่งมาถึงแล้วนะครับผมผู้ผู้ที่ support ลูกๆหมอลำเสียงหกนะครับผมเจ้าภาพเฮาได้พี่น้องเจ้าภาพที่เฮาไปเล่นมาอ่านวางเดือนที่แล้วนะครับผมเพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งมาซองเบิ่งทางนี่ก่อน